ค่าเทอมก็ถ้าปีหนึ่งก็ปีละล้านได้อยู่นะ
ปีละล้านทุกคนเศรษฐีนะที่ผมเศรษฐีนะเนี่ยดูรถที่คุณออกมานี่
ฟอร์ด
ไม่พออะไรเลยคันนั้นเท่าไหร่
อะไรนะ
คันนั้นเท่าไหร่รถ
5 ล้านกว่ามั้ง
5 ล้านกว่าสดไหม
สดดิ
สดซื้อหมดเลยเนี่ยเป็นไงเห็นไหม
เดือนนี้ยังไม่หมดเดือนเกือบ600,000มั้ง
ดูไงเดือนเดียวไอ้เหี้ยกูทำงานทั้งปียังไม่ได้เลยสวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนายหรือว่า10,000นะครับวันนี้ครับอยู่ในการทอล์กกับนายครับ EP นี้ครับเป็นคนนอกสตูของผมแล้วครับผมไม่ทำไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่ทำให้ผมมีคนรู้จักเยอะเลย
ชื่อเสียงในวันนี้
ฮะ
ทำให้คุณมีชื่อเสียงในทุกวันนี้
โอเค ทำให้ผมมีชื่อเสียงถึงทุกวันนี้ครับคือ
ว่าไงน้องนาย
พี่ย้งครับนักกล้าม10,000cal ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนายเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียยงนักกล้าม10,000cal นะครับผม
ชื่อจริงชื่ออะไรบอกเขาด้วยดิ
อนุเทพครับชเมงชุติโชตินะจ๊ะ
อายุอะไรบอกได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ไม่บอกอายุนะผมไม่เอาก่อนเริ่มเลยให้ทายอายุว่าพี่ย้งอายุเท่าไหร่ผมบอกไว้ก่อนนะ
แต่ เดี๋ยวใกล้บอกแล้ว
เดี๋ยวแค่บอกเลยจริงอ่ะ
ใกล้แล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาผมมีตั้งไว้ว่าจะบอกเมื่อไหร่
ตั้งไว้ว่าจะบอกนะโอเคก็เป็นคนจังหวัดไหนครับ
ใช่ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว กรุงเทพครับนี่เดี๋ยวก่อนนะ
ตั้งแต่กำเนิดเลยฮะ
นี่คุณทำอะไรเนี่ยรายการทอล์กกับนาย
ทอล์กกับนาย ทอล์กกับนายถามไปเรื่อยไง
ถามไปเรื่อยเลย
ถามชีวิตส่วนตัวเพราะว่าคุณไม่เคยเปิดประวัติไม่เคยอะไรไงผมก็มาสัมภาษณ์เปิดประวัติคนแบบคนดังคนไหนไม่
ไม่ดัง
คนไหนที่ไม่มีคนค่อยเอาไปออกผมเอามาออกไงใช่
อ๋อโอเคไม่ค่อยมีคนไปออกใช่ไหม
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้ประวัติ
อ๋อไม่ค่อยมีคนรู้บัตร
ใช่คนดังๆเขาออกไปรู้ประวัติหมดแล้วอย่างพี่ย้งอ่ะไม่รู้ประวัติแน่นอนโอเคคุณก็เป็นคนกรุงเทพ
อ๋อ จริงเหรอ กรุงเทพ
แต่บ้านคุณไปอยู่พระรามสองนะมันคือ
พระรามสองเป็นกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพดิ
กรุงเทพเปล่า
คุณเห็นพี่บอยไหมพี่บอยอยู่ตรงข้ามบ้านผมเลยอยู่ซอยตรงข้าม
พี่บอย แต่พี่บอยเขาอยู่ไปทั่ว
พี่บอยเอาอยู่ไปทั่วเหรอ
ใช่
พี่บอยอยู่ท่าข้ามผมจะอยู่ตรงข้ามกับพี่บอย
แต่พระรามสองกรุงเทพจริงอ่ะผมคิดว่าออกไปแถวโซนสมุทรปราการแถวไอ้กรุงเทพโอเคแล้วก็
กรุงเทพดิ กรุงเทพ แต่ว่าใกล้เลยไปก็ไปพวกมหาชัย
อยากให้คุณเล่าเรื่องวัยเด็กหน่อยคุณเรียนอยู่โรงเรียนอะไร
โอ้จำไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
เราจำชีวิตตัวเองไม่ได้ต้องจำไม่ได้สิ
เด็กขนาดไหน
เด็กแบบว่า
ถ้ามต้นได้ไหม
เอามอต้นได้มอต้นนะ
ถ้ามต้นอยู่สวนกุหลาบม.1ถึงม.6เลย
จบสวนกุหลาบเลย
จบสวนกุหลาบ
คุณเป็นคนเรียนเก่งไหม
ไม่เก่ง จบได้เพราะว่าลอกเพื่อน
เอาจริง
สอบก็ลอก
สอบเขาลอก
สอบก็ลอก
แล้วคุณไปต่อที่ไหนต่อ
ก็ไปออสเตรเลีย
อ๋อคือเรียนเอานักเรียนนอกนักเรียนนอกเฉยทุกคน
อ้าวนักเรียนนอกไง
นักเรียนนอกคุณไปต่อที่ออสเตรเลียออสเตรเลียอ่ะ
ออสเตรเลีย
ออสมันต้องอย่างนี้นะออสเตรเลีย
ไปเรียนเหมือนแบบปรับพื้นฐานก่อนไปเรียนภาษาก่อนเรียนภาษาก่อนแล้วก็ไปเรียน diploma มันอารมณ์เหมือนแบบก่อนเข้าปริญญาตรีอะไปเรียนก่อนแล้วก็ค่อยเข้าปริญญาตรี แต่ว่าไปนี่ไม่ค่อยได้เรียน
ทำไม เกเร
อยู่ไม่ได้เกเรอยู่คาสิโน อันนี้พูดได้อะ
พูดได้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 ก็เรื่องจริงไง
เรื่องจริงไง
คุณก็ไป
คือถ้าปกติอะคนไทยเวลาไปออสอะ เขาจะนึกถึงอะไรเหมือนพวกแบบไปทำงานแบบพวก
ไปออสเตรเลียก็นึกจิงโจ้ไง
ไม่แบบว่าเวลา
ไปล่าจิงโจ้
คนไทยไปทำงานที่นู่นอ่ะเขาจะแบบว่าไปพวกล้างจานของเรานี่เข้าคาสิโนเลยตอนเรียนภาษาอยู่มีพี่เขาแบบว่าช
ชวนไป
วนไปดูก่อน
ชวนมาดูก่อน
ว่าเหมือนแบบเฮ้ยไปเล่นพงเล่นไพ่ที่นั่นถูกกฎหมายนะเราบอกกันว่าที่นั่นถูกกฎหมายแล้วก็ที่เมลเบิร์นอ่ะคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียเลยใหญ่ที่สุด
ถูกกฎหมาย ผมขอเตือนไว้ก่อนแฟนคลับเราหลายนะ ในเมืองไทยผิดกฎหมายแต่ที่ออสเตรเลียคือถูกกฎหมายสามารถเล่าได้โอเคต่อ
ผิดผิดผิด ถูกถูก แล้วก็เหมือนพี่อ่ะเขาชวนไปดูก่อน
อ่า
เราก็เหมือนแบบไม่อยากจะเล่นไปดูเขาประมาณแบบ3-4 รอบแล้วเหมือนแบบเวลาเขาเล่นแล้วเขาได้อ่ะ
อ่า อ่า
รู้สึกแบบเฮ้ยกูอยากได้
ต้องมาถึงกูแล้วบ้างล่ะนะ
เอออยากได้มั่งก็เลยแบบเริ่มเล่นด้วย
อ่า เป็นไงบ้าง
ได้
ได้จริงเหรอ
มันเป็นเหมือนแบบว่าเวลาเราเล่นพวกอะไรอย่างงี้ก็ตามครั้งแรกมันจะให้เหมือนพอมันให้เหมือนให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งได้ง่าย
อืม อ่า
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเอาคืนเราทีหลัง
เรียบร้อยโดนไหมโดนเหมือนกันไหม
แต่ว่า ไม่โดนแต่ว่า
หรือว่าคุณเล่นแล้วคุณพอเลย
ไม่พอดิเออไม่พอ
นะ ใส่ต่อ
แล้วก็มีแบบว่าพอมันเสียหมดแล้วเงี้ยเราก็เริ่มแบบว่าไปแบบหางานก็เหมือนคนไทยทั่วไปเลย
อ่า อ่า ล้างจาน
ก็ไปล้างจานเป็น kitchen hand แล้วก็เหมือนแบบไปแบบเป็นหั่นผักล้างจานทำกับข้าวทำอะไรอย่างงี้แล้วคนอื่นอ่ะเขาจะรับเงินเป็น
อ่า อ่า
week
10 วัน20 วันประมาณนั้น
แล้วแต่รับเป็นเดือน
เป็นเดือน
ฝากไว้ก่อน
ได้เยอะเหมือนได้เยอะนะเป็นเดือน
เยอะเยอะก็ฝากไว้ก่อน
เท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะโอ้ก็เยอะนะ week หนึ่งทำประมาณ3-4 วันมั้งก็ได้ประมาณแบบ600-700มั้งจำไม่ได้แล้วประมาณนั้น 700 ดอลประมาณนั้น
อืม อ๋อ 700 ดอล ก็หลายบาทนะหลายพันนะ
แล้วก็เอาเงินก้อน
อ่า
ออกมา
อืม
ไปคาสิโน
ไปคาสิโนอีกเรียบร้อยเอาแล้ว
ก็ลงแบบตุ้มเดียวเลย
ไอ้ที่คุณช่วงกลางวันนี้คุณไปเรียนหรือว่า
ก็บางทีก็ให้เพื่อนเช็คชื่อให้
ให้เป็นชื่อให้
มันจะมีถ้าสมมติว่าคนที่เรียนต่างประเทศอ่ะมันจะมีเหมือนแบบเช็คชื่อเหมือนแบบเป็น
อืม
attendance ถ้าสมมติว่าต่ำกว่า
อ่า
80% อ่ะมันจะไม่สามารถต่อวีซ่าได้
อ่า
อ่า
คุณก็ต้องให้ผ่านเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ก็เลยให้เพื่อนเช็ค
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยนักเรียนนอกเงี้ยบ้านคุณมีตังค์นี่
อืม ไม่มี
มองว่าอย่าเพิ่ง
ถ้ามีจะทำงานปะเอาจริงถ้ามีจะทำงานปะ
คุณได้เดือนเท่าไหร่ที่ไปเรียนต่างประเทศเอาพูดความจริงพูดความจริง
เดือนเท่าไหร่เหรอ
พ่อแม่ให้คุณเดือนเท่าไหร่
ส่วนใหญ่เขาให้เป็นค่าเทอม
ค่าเทอมเท่าไหร่
โอ้ก็ถ้าค่าเทอมนะ
อ่า
ค่าเทอมก็ถ้าปีหนึ่งก็ปีละล้านได้อยู่นะ
ปีละล้านทุกคนเศรษฐีนะนี่ผมเศรษฐีนะเนี่ย
เมืองไทยก็ไม่ต่างกันปะ
ไอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
มาเมืองไทยคุณเรียนเท่าไหร่
โอ้ผมเรียนฟรีผมเรียนวัดผมเรียนฟรีจริงเอาจริงผมเรียนฟรี
จริงเหรอ
ช่วงของยุคนั้นก็เป็นยุคของทักษิณอะผมยังได้จักรยานคนจนอยู่เลยไอ้จักรยานที่ทักษิณให้อะ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้คือรวยแล้วนะ
ไม่รู้ว่ายังจนเหมือนเดิม
นี่คือแบบตั้งตัวได้แล้วนะ
ยังไม่ตั้งตัวจนเหมือนเดิม
นอนเหรอ
เดี๋ยวเข้าถึงเรื่องยงคุณไปเรียนจบปริญญาไหมจบ
จบตี
กี่ปี
ห้ามั้ง
แต่ใช้เงินเยอะใช้เงินเยอะอ่ะ5 ปี
ก็เยอะก็ประมาณนั้น 5 ปี
5 ปีนี้ 5 ปีประมาณกี่บาท
จะไปรู้ได้ไงว่าพ่อจ่าย
ประมาณกะได้ไหมประมาณก็
ไม่รู้ กะไม่ได้
10 ล้านยังต่ำ
ไม่ถึงจะบ้าเหรอเรียน
ถึง ค่ากินค่าอยู่คุณด้วย
ไม่แต่ว่าค่ากินอ่ะ
อ่า
คือไปทำงานไงก็อย่างที่บอกก็ทำงานด้วยแล้วก็เวลาไปทำงานเขาจะมีพวกข้าวเช้าข้าวกลางวันให้อยู่แล้ว
เอา อ่า อ่า อ๋อเขาไม่ให้อยู่แล้วก็เสียแค่ค่าที่พัก
แล้วก็ใช่แล้วเขาก็มีแบบให้ห่อกลับมาด้วย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมีทุกร้านอยู่แล้วสวัสดิการทั่วๆไป
อ่าอันนี้คุณก็ไปเรียนอันที่พูดถึงประหยัด
ประหยัดเงิน
อ่า
เอาเงินไปลงข่าว
เอาเงินไปลงที่เอาเงินไปลงทุนต่อเงินไปลงทุนต่อ
เอาเงินไปลงนู่น ถ้าหาภาพ insert ข่าวอ่ะข้างหน้าเขาเมลเบิร์นคาสิโนอ่ะมันจะมีปล่องไฟเป็นแบบเขาจุดตามฮวงจุ้ยนะ
อ่า ไม่ได้เดี๋ยวโดน
ไม่เขาลงรูปได้ไอ้ปล่องไฟอ่ะมันจะจุดทุก4
อ๋อ
ทุ่มค่าแก๊สกูทั้งนั้นอ่ะที่อยู่ในนั้นอ่ะไอ้เหี้ยค่าแก๊สกูที่มึงเอาไปจุดอ่ะของกูทั้งนั้นเนี่ย
แต่ก็ไม่ดีผมไม่แนะนำไม่แนะนำนะคนต่อให้คุณได้แค่ไหนคุณก็กลับไปเสียหมดคือเก่าโอเคก็ประมาณนั้น
ไม่ดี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  ประมาณนั้น
โอเคเด็กเสิร์ฟร้านพี่หม่อมสวยนะดีนะดีนะ
เขาว่าน้องสวยอ่ะ
โอเคมาต่อครับหลังจากนั้นคุณจบปริญญาที่ออสเตรเลียคุณก็กลับมาประเทศไทย
อ่ะ กลับมา
กลับมาคุณเรียนสายอะไร
management business management
แปลด้วยฟังมาดูเรื่อง
ก็เกี่ยวกับพวกการจัดการ
การจัดการการตลาดอย่างเงี้ยไหมหรือการจัดการอย่างเดียวผู้บริหารไหม
อืม การจัด มันรวมๆหมดเลย
อ๋อ
ก็รวมพวก marketing พวก management รวมทุกอย่างหมดเลย
อ่า รวมทุกอย่างเลย
แต่ว่าตอนที่เรียนมปลายอะ
อ่า
เลือกสายวิทย์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเลือกทำเรียนไปก็ไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า ก็เรียนไอ้ผมเรียนสายศิลป์นะศิลป์ภาษานะผมเรียนศิลป์ภาษานะไม่จบด้วย
จริงๆอะ ถ้าจริงๆจริงๆถ้าเรียนศิลปภาษามันจะง่ายกว่านี้ไง
ใช่ศิลป์ภาษา
หรือว่าพวกแบบศิลป์ทั่วๆไปอันนี้คือไปเรียนวิทย์คณิต
อ่า วิคณิตถือว่ายาก
ยากแล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยเพราะว่าพอตอนที่ไปเรียนต่อก็ไม่ได้ใช้พวกสายนี้
ใช่ บอก อ่า ใช้ภาษา คุณเก่งภาษาอังกฤษไหมพูดนี่แหละพูดน้อยๆไม่ได้ลืมยังไง
ไม่เก่งเลยลืมหมดแล้วเลย สวัสดีหนีเห่า
คุณไปเรียนออสเตรเลียคุณมาเป็นภาษาจีนไงพูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยสักหนึ่งท่อนหน่อยผมอยู่แกไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย
นะ ก็พูดไม่ได้ไงลืมไปแล้วไง
จริงอ่ะ
คุณอยู่กับเนทคุณเห็นเนทพูดภาษาอังกฤษไหม
พูดบ้างพูดบ้าง
มันพูดแต่ภาษาไทยจนทุกวันนี้เนทแม่งพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย
ก็พูดบ้าง
มันพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดแล้วเนทอะ
แต่คุณฟังรู้เรื่องไหมเกิดเขาพูดภาษา
พอเดาได้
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 แล้วคุณไปอยู่ได้ยังไงคุณฟังภาษาอังกฤษไม่ออก
ตอนนั้น
เก่ง
มันพูดมันอะไรเงี้ยมันเจอบ่อยๆมันโอเคไงโอ้นี่มันโอ้กี่ปีแล้ว
อ่า อ่า มันก็ยังความทรงจำมันการเรียนมันก็ต้องไม่ลืมหรอก
ลืมดิเฮียเรียนอะไรมาคืนอาจารย์ไปหมดแล้วเนี่ยเรียนอะไรที่วันนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอเคก็หลังจากนั้นคุณก็มาจบปริญญาแล้วคุณก็กลับมาอยู่บ้าน
มา เรียนโทต่อ
เรียนโทต่ออีก
จบ ABAC
ไปต่อโทที่เอแบกต่อ
ใช่
กี่ปี
ABAC มันเป็น fast track ประมาณปีครึ่งหรือ2ปีเนี่ยจำไม่ได้ละ
อันนี้ตั้งใจเรียนไหมหรือว่าไปซื้อใบออกมา
เฮ้ยผมเกียรตินิยมอันดับ2นะเว้ย
อันดับสองอันดับสองถือว่าโหดไหม
ไม่รู้ว่าโหดไหม
ก็ได้อยู่
ก็ได้ผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เรียนต่ออีกไหมหรือว่าพอแล้ว
โอ้ยพอแล้ว
ทำงานแล้ว
พอแล้ว
ไอ้สองใบเลยมีสองใบเลย
มี2ใบแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะ
มีสองใบ หลังจากนั้นพ่อก็บอกว่าไม่ต้องเรียนแล้วเรียนมาก็คือเก่าใช่ไหม
แล้วแต่พ่อเคยบอกว่าจริงๆก่อนไปเรียนตรีมั้งบอกไม่ต้องไปเรียนหรอกให้มันมาช่วยที่บ้านทำงานดีกว่า
อ่า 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 ก็ยังไงคุณจบมาคุณก็ต้องมาทำงานที่บ้านคือเก่า
บอกไม่ต้องไปเรียนหรอก เออก็คือทำที่บ้าน
ผมบอกก่อนนะบ้านแกโคตรรวยนะรวยเลยนะเอาจริงเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่ย้งเป็นแบบยูทูบเบอร์ธรรมดาอะไรหรือเปล่าผมบอกก่อนนะเดี๋ยวผมแชร์คุณต่อนะเอาเล่าต่อ
ธรรมดา ถ้ารวยแล้วผมจะมาทำงานทำไมเอาจริง
เดี๋ยวรอดูอย่าพูดต่อคุณ มาทำงานที่บ้านคุณทำบริษัทอะไรครับ
ก็ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไป
ก่อนทั่วๆไปที่หลอดไฟปลั๊กไฟเนี่ยคุณก็
ทั่วๆไป พวกหลอดไฟพวกหลอดไฟสายไฟทั่วๆไปเลย
อันนั้นคือของคุณหมดเลย
ก็ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหลายตัว
ก็มีหลายตัวนะทำงานกับคุณพ่อของคุณเนี่ยคุณมีหน้าที่อะไรบริหารหรือคิดเงินหรือว่า
โอ้เยอะ เกือบทุกอย่าง
เผาผลาญเงินอย่างเดียว
โอ้ยผมหาตังค์เอง ผมหาตังค์เอง
<laughs> โอเค
ผมหาตังค์เอง
คุณมาทำงานกับพ่อก็คือแบบผู้บริหารนางเช็คของหรือว่ายังไงหรือ
ไม่ใช่ผู้บริหารก็เป็นคนงานเนี่ยแหละ
ก็คนงานอีกคนหนึ่ง
เออ
ที่รับเงินเดือนจากพ่อ
ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้นก็เหมือนพ่อคุณจ้างคุณทำงานทุกวันเหมือนคนเช็คของเช็คสต็อกประมาณนี้
เออประมาณเช็คสต็อกทำบิลนับบิลพวกอะไรเงี้ย
คนงานทั่วไป ไม่ได้มีแบบว่าตำแหน่งใหญ่โตที่แบบว่า
no
ไม่ต้องนั่งกระดิกตีนได้เงินอันนี้ไม่ใช่
โอ้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคุณต้องทำ
ไม่ใช่โค้ชนายนะ
แต่ผมโทรไปทุกทีแกนั่งทำงานนะผมโทรไปเวลาเที่ยงโทรมาทำไมอยู่ทำงานอยู่ทำงานอยู่
ทำงาน นี่เขาเรียกว่าคนขยันไงใครจะว่างเหมือนคุณนะคุณนะ
ทุกครั้ง ผมทำงานเป็นเวลาไม่ใช่โทรไปคุณจิตเป็นว่าทำงานใช่ในเวลาทำงานนี่คือเวลางาน
อันนี้เป็นเวลาทำงานปะตอนนี้ทำงานปะอันนี้คือเวลาทำงานปะ แล้วคนอื่นเขาทำอะไรอยู่
ก็ทำงานให้ผมไง
ไม่หมายถึงว่าแล้วอย่างพวกพี่บอยพวกอะไรเงี้ย
ก็ไม่มีคลิปถ่ายก็ไม่ได้ทำงาน
เนี่ยเอาเหรอแต่คุณทำงาน
ก็ว่าง ก็ทำงานนี่ถือว่าทำงานผมใช่ใช่
อ๋อโอเคถือว่าทำงาน
ก็โอเคต่อคุณก็จบมาทำงานที่บ้านก็แล้วเป็นไงทำงานที่บ้านคิดแบบว่าเคยจะทำงานที่อื่นไหมไม่นอกจากที่บ้านหรือไม่
ไม่ ไม่แต่ว่าอันนี้เราทำ YouTube ถือว่าเป็นข้างนอกไหม
ก็เป็นงานถ้าเกิดสำหรับผมนะพี่ยงมีงานประจำไงอันนี้ถือว่ารายได้เสริม
ใช่ YouTube เราคิดว่าเป็นเรียกว่าเป็นงานอดิเรกดีกว่าเราทำหลังจากช่วงเวลาทำงาน
อันนี้อดิเรกได้อดิเรก
แต่ถ้าอย่างเงี้ยคุณนัดผมมาบ่าย 3เนี่ยคือผมต้องโดดงานมา
ไม่โดดผมว่างผมโทรหาคุณเฮ้ยพี่ยงว่างเปล่ามาถ่ายคลิปหน่อย
อันนี้คือผมต้อง ไม่อันนี้คือโค้ชนายก็จะจ่ายค่าล่วงเวลาให้ผม
เดี๋ยวจ่าย20คลิปที่คุณนัดผมไหม
ได้โอเค20คลิปนะได้เลยได้อยู่
โอเคต่อแล้วอยากรู้ช่วงวัยรุ่นคุณเกเรไหมหรือว่าเที่ยวผู้หญิงอะไรเกเรไหมหรือว่าไม่
ไม่แต่มีแบบกินเหล้าเที่ยวอะไรเงี้ยมีแต่เหมือนแบบพอเรียกว่าใช้ชีวิตสุดที่นู่นมาแล้ว
กินเหล้าเที่ยวอย่างนี้ไหม อ๋อที่ออสเตรเลียคุณสุดเลยสุดทุกอย่างเลย
ที่ออสคือสุดละ ไม่แค่กินเหล้าแค่กินเหล้า
แค่กินผู้หญิงไม่มีไม่มีป่ะไม่มีจริงแพง <laughs> ถือว่าถ้าเกิดชีวิตวัยรุ่นทุกคนก็จะแบบว่าคนละ
ไม่มีแพง แพง
feel เหมือนผมก็จะเล่นเกมเล่นสนุกเล่นอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
ก็เลยฟิล ตอนวัยรุ่นตอนเด็กๆเล่นเกมเดี๋ยวนี้เล่นอย่างอื่นแล้วนะ
มาให้ผมช่วงอยู่ในช่วงต่อยมวยไงคุณไม่ผมมาถามคุณคุณไม่ได้ถามผม
อ้าวเหรอไม่นะคุณไม่คิดว่าเขาอยากรู้คุณบ้างเหรอ
ผมทำมาแล้ว
เอาทำมาแล้วเหรอ
คนนั้นก็โอเคก็ชีวิตวัยรุ่นคุณก็เหมือนวัยรุ่นธรรมดา
อืม เหมือนทั่วๆไป
ก็ทั่วๆไปก็เที่ยวปกติแล้วกลับมาอยู่ไทยคิดว่าอยากจะออกจากงานไหมหรือว่าก็ทำงานไปอยู่สบายอยู่แล้ว
โดดเรียนเป็นปกติ ไม่ได้สบายเอาจริงๆนะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าวันหนึ่งทำงาน เยอะมากตอนนี้คือทำที่บ้านก็จะประมาณ8โมงถึงประมาณ6โมง
อืม 8 โมงถึง อ่า
6โมงใช่ไหมแล้วก็ถ้าเวลาว่างหลังจากนั้นอ่ะก็จะออกมาถ่ายคลิป YouTube
อ่า
แต่ว่าถ้าช่วงนี้หลังๆก็เปลี่ยนจากทำ YouTube ไปทำ TikTok
ที่ตอบแทน
คุณเห็นนะผมไลฟ์บ่อยมาก
คุณก็ได้ตังค์เยอะอย่าเพิ่งไปถึงเรื่องนั้นคุณเริ่มมาทำ
อ่ะ
YouTube ได้ไงหลังจากที่คุณทำงานที่บ้านรู้สึกเบื่อหรือว่ารู้สึกอยากเจออะไรใหม่ๆหรือเปล่าที่คุณหันมาทำ YouTube
ไม่อยากกินฟรี
คงคิดแรกคุณคืออยากกินฟรี
ใช่คือมีเพื่อนที่เขาแบบว่าทำเพจอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วคืออันเนี้ยเราเป็นนักกล้ามแล้วเวลาแบบวัน cheat day อะไรเงี้ยวันอาทิตย์เงี้ยมันต้องไปกินของแบบพวกบุฟเฟ่พวกนี้มันเสียตังค์เยอะไงแล้วเราแค่มีเพื่อนแนะนำว่าเหมือนแบบเฮ้ยเขาเปิดเพจแล้วแบบถ้าสมมติว่าทำเพจอะไรเงี้ยรีวิวให้เขาถ้าเพจได้ดีเขาก็จะมีแบบชวนไปแบบรีวิวมาพวกอะไรอย่างงี้ก็แค่คิดแค่นั้นเลยว่าเฮ้ยอยากจะแบบ
อืม อ่า อ่า อ่าฟรี ไม่ได้หวังว่าได้เงินได้อะไรหรอก
ไม่ได้คิดเลยเอาความคิดแรกคืออยากแค่แบบกินฟรี
เอาแค่นั้น กินฟรีแล้วที่
แต่แม่งผิดนะบอกเลยนะแม่งผิดนะ
ผิดนะผิดเลย
ผิดดิตั้งแต่คลิปแรกที่ทำอ่ะผมจ้างถ่ายตัดต่อเลยคลิปที่จ้างก็คือประมาณ
อ่า อ่า
4,000 4,000 นี่คือผมจ่าย
ใช่ให้กับตากล้องคนตัดต่อ
ตากล้องคนตัดแต่ว่ากูไปกินฟรีอ่ะคือ
ราคา1,000 กว่าบาท
เออ
2,000 กว่าบาทคือเหมือนเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าจะถามก่อนก่อนที่คุณจะทำ YouTube คุณเล่นกล้ามมาอยู่ก่อนไหมหรือว่าคุณไม่ได้เล่นกล้ามมาก่อนช่วงแรก
เล่นก่อน
คุณ
เล่นก่อนแล้ว
มาสนใจในเล่นกล้ามได้ไงหรือว่าแค่คุณรู้สึกอ้วนหรือว่ารู้สึกอะไรหรือเปล่า
ไม่ก็เล่นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนไปออดิ
อ๋อตั้งแต่ก็เล่นกล้ามชอบในรูปร่างตัวเองแต่ตอนนั้น คุณอ้วนนะคุณกล้ามไม่มีนะ
ใช่ใช่ ไอตอนก่อนไปอ่ะ
อ่า
มันเหมือนแบบไม่เคยเข้าใจว่าคนเล่นกล้ามแม่งเล่นยังไง
อ่า
ไม่รู้มาก่อนเลยคือแค่คิดว่าแม่งแค่ยกๆแล้วก็กินให้มันเยอะๆเดี๋ยวแม่งก็ขึ้น
ก็ขึ้นเอง
ตอนนั้นอ่ะไม่ได้คิดว่าอ้วนแค่คิดว่าตัวใหญ่
อ่า ตัวใหญ่เรากล้ามใหญ่ประมาณนั้น
เออแล้ว แค่คิดว่าเหมือนแบบเออเราแค่แบบตัวใหญ่แล้วแบบแม่งมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดตอนนี้มองกลับไปตอนนั้นนะคือไอ้เหี้ยแม่งอ้วนชิบหายเลยแต่ตอนนั้นคือแม่งไม่มีความรู้เลยนะ
อ้วนเลย อ่า
คือหลังออกกำลังกายเสร็จเงี้ยแม่งแดกแบบเกาเหลาแบบชามใหญ่ๆข้าวกะเพราแบบกะเพราหมูกรอบด้วยนะกะเพราหมูกรอบไข่ดาวคือแบบ
อืม อืมเต็มที่ สารเต็มที่เลย
เออแล้วก็คิดว่ากินไปเหอะเดี๋ยวมันก็กล้ามใหญ่แต่คือมันไม่มีความรู้ไงเออแล้วคือแบบแค่คิดว่าเหมือนแบบตอนนั้นคือมีไอดอลเป็นแบบว่า
อ่า
The Rock กับพวกวินดีเซล
เดี๋ยวลอง ผมบอกไว้ก่อนนะแต่ก่อนนะพี่ย้งมีรูปผมยาวป่ะ
มี
มีแต่ก่อนแกไว้ผมยาวนะเหมือนแบงค์วงแคทปาดเป๋นะไอดอลแกเดอะร็อกไงเดอะร็อกกับบินดีเซลไปเลเซอร์ขน
ใช่ ไม่ใช่เลเซอร์
หัวออก
แค่คิดว่าเหมือนแบบไอ้เหี้ยเขามีกล้ามทำไมเขามีกล้าม
อ่า อ่า
เดอะร็อกมีกล้ามหัวโล้นไหม
หัวโล้น
แล้ววินดีเซลอ่ะ
หัวโล้นอ่ะ
เออนั่นไงกูโกนหัวเลย
อ่า
จะได้แบบกล้ามขึ้นเหมือนเขา แล้วเคี้ยโกนไปโกนมาผมไม่ขึ้นไอ้เหี้ยผมไม่ขึ้นแต่ผมไม่ขึ้นแล้วแต่กล้ามยังไม่มา
เออ อ่า
แต่กล้ามยังไม่มา
หัวไปก่อนหัวไปล่วงหน้าเอาหัวไปก่อน
หัวไปก่อนแต่กล้ามยังไม่มา เพิ่งจะมาตอนหลัง
พอทำ YouTube ไปแล้วคุณคิดยังไงว่าเฮ้ยกูเริ่มสอนการออกกำลังกายด้วยหรือว่าทำกล้ามด้วย
<laughs> ช่องผมเป็นช่องออกกำลังกายโนหนึ่งนะครับผมที่ไม่มีออกกำลังกายเลยแต่ว่ามันจะมีหลายคนนะบอกว่าเนี่ยมาดูช่องพี่ย้งแล้วแบบว่าได้แบบ
อ่า อ่า อ่า
inspiration ทำให้เหมือนแบบลดน้ำหนักได้อะไรอย่างนี้ได้
เออ คือคุณทำคลิปกินยาวมาแล้วคุณเพิ่งมาสอนออกกำลังกายนิดหน่อยเองถูกไหม
ไม่มีออกกำลังกายเลย ช่องผมมีประมาณ1,000คลิปออกกำลังกายมีประมาณไม่ถึง30คลิป
เหรอคือแบบคุณคิดว่าเหมือนว่าแฟนคลับสนใจให้คุณมาสอนออกกำลังกายคุณเลยถึงมาทำ
เขาเรียกว่าผมเป็นคนมีวินัยสูงมากถ้าสมมติว่าช่วงที่จะแข่งผมจะมีช่วงแข่งด้วยถ้าช่วงแข่งอ่ะเราจะออกไปกินไม่ได้มันต้องคุมน้ำหนักเราก็จะทำคลิปเหมือนแบบว่าถ่ายเหมือนแบบคือเราต้องลงคลิปไง
อ่า อ่า อืม อ่าอ่า
เออเราก็แบบทำคลิปเหมือนเฮ้ยเราออกกำลังกายยังไงเล่นยังไง
ให้มีกล้าม
ก็เลยเป็นอันนั้นอะไปลงแทน
ก็คนก็สนใจนะคนก็ดูเยอะเหมือนกันนะแต่หลักคือคุณคือช่องกินเลย
อืม
100%
ใช่ก็คือว่าช่องกิน
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมันมีคนเคยว่าแกนะแกน่าจะเครียดหรือแกเลยคุณทำงาน <laughs> บ้านคุณรวยอยู่แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรก็ได้เลยคุณอะเอาเงินที่คุณทำงานอะมาลง YouTube แล้วก็บอกว่านี่กูหาเงินด้วยตัวเองเอามาทำ YouTube
เขาว่าอะไรนะเอารวยอยู่แล้ว
ฟังก่อน คุณอะมีเงินอยู่แล้ว
รวยอยู่แล้ว อ่า
คุณไม่ต้องทำอะไรก็ได้
อ่า
มีเงินอยู่แล้ว
อ่า
คุณเลยเอาเงินที่คุณได้อะมาลงทุนเพื่อทำ YouTube แล้วคุณก็บอกว่าไอ้เงินที่ผมได้มาผมทำ YouTube
ไม่นะ
ไม่นะคุณก็นั่นอยู่แล้ว
YouTube ไม่ได้ตังค์เยอะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกแบบสปอนเซอร์จ้างพวกอะไรอย่างงี้มากกว่าเออแต่ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ
อ่า อ่า ไม่ได้เยอะ
คือจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือทำก็คือแค่อยากกินฟรี
อยากกินฟรีแค่นั้น
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สังเกตช่องที่ทำตอนแรกๆแรกๆเลยนะในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องเสียค่าตากล้องประมาณ
อ่า อืม
4,000 แล้วอย่างเวลาไปถ่ายงานเงี้ยมันจะมีพวกทีมงานมีตากล้องมีแบบว่าพวกทีมงานด้วยประมาณสัก
อ่า
2-3 คนใช่ป่ะ
อ่าครับผม
ผมจะเลือกถ้าแรกๆเลยนะ
อ่า
ผมจะเลือกอะไรที่ผมกินแล้วคุ้มที่สุดเหมือนแบบอ่ะกูต้องรู้แล้วกูต้องจ่าย 4,000 แต่ว่า 4,000 เนี้ยคนที่อยู่ในทีมงานเหมือนแบบเป็นพวกพี่น้องเป็นคนที่อยู่ในทีมคืออารมณ์เหมือนแบบเราเลี้ยงทีมงาน
อืม อ่ากินด้วย
คิดแบบเนี้ยสบายใจเหมือนถ้าสมมติไป4คนอะอะไรก็ได้ถ้าแม่งเกิน
อ่า อ่า
4,000 คือกูสบายใจละ
คุ้มละอ่าคุ้มละ
คุ้มละคือคิดแค่นั้นจริงๆถ้าช่วงแรกๆอะเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆนะโอ้โหไปแต่แบบที่แพงๆแบบว่าร้านลูกพี่คุณผมก็ไปมาแล้ว
อ่า อืม ลูก เชฟบุญธรรม
ไปมาแล้ว
แล้วตอนที่คุณรายได้ดีมากๆของการทำ YouTube คุณเคยคิดจะเลิกทำงานที่บ้านไหม
เคยคิดไหมเหรอ
เคยคิดไหมเคยคิดไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
เพราะเหมือนว่าเราเป็นคนขยันแล้วก็ได้เงินสองด้านก็ดีที่สุดถูกไหม
ชอบมีแบบติดตัวไปเยอะๆมากกว่าคือไม่รู้ไงข้างหน้ามันจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าสมมติว่าที่บ้านมันไปต่อไม่ได้หรือว่า YouTube มันจะไปต่อไม่ได้เราก็ไม่รู้ไงเราก็คือก็มีไว้ก่อนก็มีเก็บไว้ก่อนก็ดี
มีกระเป๋าอยู่แล้ว ในบัญชีสัก200 ล้านถึงไหมตอนนี้ถึง
อุ้ยขาดอีกประมาณสัก199 ล้านโอ้เยอะเลย
เดี๋ยวขี้โม้โคตรรวยจริงดูรถที่คุณออกมาดินี่
ฟอร์ด
ไม่พอได้แล้ว
ฟอร์ด
เดี๋ยวเอารถขึ้นรถกันหน่อยนะไอ้นี่ไปแล้ว
ฟอร์ด
คันนั้นเท่าไหร่
อะไรนะ
คันนั้นเท่าไหร่รถ
5 ล้านกว่ามั้ง
5 ล้านกว่าสดไหม
สดดิ
สดโอ้โหซื้อหมดเลยเนี่ยเป็นไงเห็นไหมคนรวยบอกเลยก่อนบ้านอีกดีบ้านจะสร้างหลังอีกหลังแล้วเป็นคฤหาสน์100 กว่าล้านแล้วผมขอเล่านิดนึงพี่ย้งเคยติดต่อผมไปสอนมวยแล้วแกก็มาที่ยิมผมอะมา
ผมมาไปหาคุณก่อนตอนแรก
ที่ออฟฟิศใช่มาที่แล้วมีครั้งหนึ่งพี่ย้งบอกคุณนายวันนี้ผมไม่ได้ไปคุณนายมาสอนผมที่บ้านได้ไหมผมว่าโอเคได้ผมขับรถไปสอนผมก็ขับรถไปสอนแกผมขับรถไปพี่ย้งอยู่ไหนนะขับมาเลยเดี๋ยวเจอบ้านผมผมขับไปจะมีบ้านหนึ่งหลังคาแบบโคตรสูงอะสูงแบบสูงเลยแบบสูงแบบปี๊ดเลยผมก็ขับรถผ่านไปปุ๊บไปเจอบ้านหลังเล็กๆแบบว่ามันก็มีตังค์แหละบ้านหลังนั้นก็พอใช้ได้ผมพี่ย้งผมอยู่หน้าบ้านแล้วน่ะไหนคุณอยู่ไหนผมเห็นคุณเลยเนี่ยผมอยู่หน้าบ้านเนี่ยไอ้ติดบ้านกำแพงใหญ่ๆเนี่ยไอ้บ้านนี้ไม่ใช่บ้านผมแล้วบ้านพี่อยู่ไหนเนี่ยขับมาเลยเนี่ยกำแพงสูงน่ะผมแบบเชี่ยแม่งโคตรสุดยอดเห็นกำแพงบ้านคุณคือแบบ แม่งคือแบบโคตรสูงนะผมเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เชี่ยพี่ย้งแม่งโคตรรวย
เล่าโคตรขี้โม้เลย
จริงเดี๋ยวคุณกลับบ้านคุณถ่ายกำแพงบ้านคุณให้ผมลงคลิปด้วยนะ
ต้องถ่ายกำแพงให้ดูด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาว่าผมขี้โม้ผมพูดจริง
ถ่ายให้ตาไปเหรอ เพราะคุณโม้ไง
แล้วโอ้โหเชื่อเขาบ้านยงแม่งคือแบบสุดยอดคือแบบเข้าไปแบบอย่างกับคฤหาสน์จริง
อย่าอย่าอย่า
อันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะพูดจริงพูดจริง
อย่าอย่า อันนี้คือ welcome สรรพากรเลยนะสรรพากรมาเลยนะ
คนจ่ายอยู่แล้วจ่ายถูกกฎหมายอยู่แล้วถูกไหมจ่ายแล้วถ้าเกิดผิดกฎหมายโดนจับไปนานแล้ว
จ่ายอยู่แล้วจ่ายอยู่แล้ว <laughs>
โอเคก็ ในบ้านคุณ
อืม
ไอ้ดีอยู่แล้วดู YouTube คุณก็ดีอยู่แล้ว
ดี
คุณเคยคิดจะทำอาชีพอะไรอีกไหม
ก็ตอนนี้ก็ทำ TikTok อยู่
TikTok คุณก็เป็นนักไลฟ์สดถ้าเกิดไม่รวมพิวริพายไม่รวมเลยคุณก็แทบจะแบบเบอร์ต้นเลยนะการไลฟ์สดอ่ะไม่มีใครไลฟ์สดเหมือนคุณหรอกวันหนึ่ง 4-5 ครั้งอ่ะจริงๆเข้าไปดูคนได้
ไอ้เหี้ย ไปเทียบกับพิมรี่พายไปเทียบกับคนอื่นโอ้โห
ตอนนี้คือ YouTube คุณไม่ทำแล้ว
ทำทำ
ไม่ทำ ปีหนึ่งไม่ส่งเดือนหนึ่งลงคลิปเดียวไม่ทำแล้วเขาเรียกไม่ทำแล้ว
ผม2 เดือนลงทีเพิ่งลงไปเมื่อ4
นั่นแหละ
วัน 5 วันที่แล้วเอง
โอ้โหคุณนั่นเขาเรียกไม่ได้ทำแล้ว
ไม่แต่ผมลง short ทุกวันนะ
เข้าใจแต่ว่าคุณหันมาทำ TikTok แทน
จะทำ TikTok ทำ TikTok แทน
รายได้ดีไหมบอก
ดี
ปักตะกร้านี่ใช่ไหมปักตะกร้าเนี่ยรายได้ดีมากเลยใช่ไหม
ปักตะกร้าปักตะกร้า ดีดีกว่าช่องโค้ชนายเยอะ
เดือน ดีกว่าเยอะดิ
ถ้าใครที่ดูช่องโค้ชนายเวลาไลฟ์ขายของอ่ะเขาให้ขายของไอ้นี่แม่งก็พูดแบบว่าเล่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณไปเล่าแบบ
อ่า อืม อ่า เขาเข้ามาไงเขาอยากรู้เขาทำเม้นถามผมก็เล่าไป
เขาอยากรู้ป่ะ แล้วปักตะกร้าทำไม
กับปักตะกร้าเกิดมีคนฟุกซื้อไง
อ๋อฟุกซื้อ
เอางี้รายได้เดือนหนึ่งต่อการไลฟ์สดคุณได้เยอะสุดเท่าไหร่
อันนี้พูดในนี้เลยเนี่ยนะ
พูดได้นะไม่ได้
ถ้าเดือนนี้ ยังไม่หมดเดือน ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่วะ เกือบ600,000มั้ง
ดูไลฟ์สดเดือนเดียวไอ้เหี้ยกูทำงานทั้งปียังไม่ได้เลยไลฟ์สดเดือนเดียวได้600,000เนี่ยโคตรบ้าไรเลยแบ่งด้วยแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมด้วยนะผมถ่ายคลิปนะผมถ่ายคลิปไอ้ที่20คลิปให้คุณอะ
เนี่ยเดือนเนี้ย เอาเหรอ ไม่แต่หลักๆมันจะมาจากไลฟ์สดส่วน
การไลฟ์สดใจอยู่แล้วคุณไลฟ์สดอยู่แล้ว
ใหญ่จะมาจากไลฟ์คลิปติดตะกร้าไม่ค่อย
แล้วตอนนี้ก็อาชีพคุณดีแล้วคุณเคยมีความฝันไหมว่าอยากเป็นอาชีพอะไรเคยมีความฝันไหมอยากเป็นทหารตำรวจหรืออะไรเงี้ย
ถ้าเมื่อก่อนอยากจะเป็นเหมือนแบบอยากจะเป็นไกด์คือชอบเที่ยวแล้วชอบเหมือนแบบชอบไปตามที่ต่างๆเคยคิดว่าอยากจะเป็นเหมือนพวกไกด์เมื่อก่อนนะ
ก็แค่อยากเป็นไกด์แต่
อยากเป็นไกด์แค่รู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวได้มันเที่ยวฟรีไง
มีถ้าเกิดมีโอกาส มี ใช่ใช่เอาคุณนี่
คือชอบของฟรี
คือชอบสอนฟรีนะ
ชอบของฟรี
ใช่คือแบบพี่ทำช่อง YouTube ก็ชอบเขากินฟรี
กินฟรี อยากไปเป็นไกด์เหมือนแบบเฮ้ยเห็นเขาแบบเวลาไปมันได้แบบไปเที่ยวฟรีอะไรอย่างงี้
ได้เที่ยวอันนี้ก็อยากได้เที่ยวฟรีนะไม่คุณไม่อยากเป็นแอร์บ้างล่ะขับเครื่องบินอ่ะนั่นก็เที่ยวฟรีนะ
เออ อะไร
นั่นก็ไปเรียนนะ
ไอ้กูโง่ดิ <laughs> กูโง่ไงเขาต้องสอบเลย
สอบได้ไง
สอบ
คุณเรียนจบระดับออสเตรเลียคุณสอบได้สบายอยู่แล้วสูงก็สูงอยู่แล้วกล้ามก็ใหญ่ช่วยยกของได้สบาย
เกี่ยวอะไรวะนี่ช่องทอล์คกับนายนี่ <laughs> คือพูดไปเรื่อยเลย
ก็พูดไปเรื่อยเดี๋ยวไม่มีสคริปต์ไงก็พูดไปเรื่อยเลยใช่แล้วตอนนี้อนาคตคุณอยากทำอะไรหรือไม่แล้วก็แค่ชีวิตตัวนี้ดี
อ๋อไม่มีสคริปต์
perfect แล้ว
ไม่ได้ perfect แต่ว่าตอนนี้เหรออยากทำอะไรเหรอแค่คิดว่ายังอยากทำ TikTok ให้มันดีกว่านี้
โอ้ตีลูกแฝดไม่ดีได้ไงดีนะ
เดี๋ยวมันก็จะมีแพลตฟอร์มใหม่มาเรื่อยๆ
มันก็
คืออย่างเรามันก็ต้องแบบว่าไปตามพวกแพลตฟอร์มต่างๆไปแต่ตอนนี้เหมือนถึงว่า
ก็แบบ
TikTok คิดว่ามันยังไปได้อีกไง
ก็ยังไปได้อีกใช่
คือผมมาเพิ่งเริ่มทำ TikTok มาประมาณ7 เดือนเอง
ผมได้ทำเป็น2 เดือนเนี่ยไลฟ์ปากกา
จริงเหรอคุณไม่ได้ไลฟ์ป่ะคุณพูดอะไรเว่นเวอร์อะ
คุณผมถ้าเกิดคุณแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมได้ดิคุณได้เยอะมากเลย
คุณพูดเว่นเวอร์อะ
อ่ะต่อตอนนี้ก็ไม่มีอย่างอื่นไม่มีเลยอย่างเปิดรีสอร์ทขายอย่างอื่นไม่มีหรอกผมคิดคุณเปิดร้านอาหารเนี่ยคุณชอบกินเนี่ยไม่มีไม่เอา
ไอ้เฮียดูกูกินดิกูไปเปิดร้านแล้วที่ไปทำมาเขาไม่มาเอาคืนเหรอ เจออย่างไอ้แนทตัวหนึ่งก็เจ๊งแล้วนะ ขาดทุนแล้วนะ
แต่คุณเคยคิดว่าจะเปิดเหมือนกันเคยคุณได้ปรึกษาที่เนี่ย
เคยคิดเล่นๆคือเมื่อก่อนเคยคิดจะเปิดยิมเคยคิดว่าอยากเปิดแบบยิมออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ดีกว่า
มีธุรกิจอะไรส่วนตัวไหม ไม่ใช่ที่บ้านนะธุรกิจส่วนตัวของคุณตอนนี้มีไหมไม่มี
ไม่มี ก็มี TikTok YouTube
อันนั้นไม่